อยากแต่งงานกับต่างชาติต้องกล้าเจ็บ ทำไมหน่อยถึงพูดอย่างนี้คะเพื่อนๆคะคืออย่างนี้นะคะที่ว่าต้องกล้าเจ็บนั้นก็เพราะว่าผู้หญิงเรานะคะโดยเฉพาะผู้หญิงไทยของเรานี้นะคะ ไม่ค่อยกล้าออกจาก comfort zone สวัสดีค่ะพบกับหน่อยจังอกซัง Channel เมียญี่ปุ่นในประเทศไทยนะคะวันนี้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามานะคะพบคลิปของหน่อยถือว่าโชคดีมากๆสำหรับใครนะคะที่มีความสนใจอยากจะแต่งงานกับชาวต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นฝรั่งญี่ปุ่นจีนเกาหลีหรือว่าชาติใดก็ตามนะคะมันจะมีอะไรที่ไม่แตกต่างกันจากเรื่องที่หน่อยเล่าให้ฟังนี้ค่ะค่ะเพื่อนๆคะตามที่หน่อยได้จั่วหัวข้อไว้ว่า จะแต่งงานกับต่างชาติต้องกล้าเจ็บนั้นเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะก่อนที่หน่อยจะมาเล่าให้ฟังถึงเหตุและผลของหัวข้อที่หน่อยพูดวันนี้นะคะเรามาฟังนิทานเรื่องนี้ก่อนค่ะ ไม่ใช่นิทานขอโทษค่ะเรามาคิดถึงเรื่องนี้กันก่อนนะคะหน่อยจะพาเพื่อนๆย้อนกลับไป ในวัยเด็กของเรานะคะ คิดถึงวันแรกที่เพื่อนๆหัดถีบจักรยานได้ไหมคะ เราเริ่มก้าวขานะคะขึ้นนั่งอานจักรยานจับแฮนด์แล้วขาก็ไปเหยียบที่ตรงปั่นนะคะเพื่อนๆคะ ลองคิดดูว่ามันยากขนาดไหนที่เราจะบังคับทุกๆส่วน ให้มันสัมพันธ์กันแล้วก็บังคับจักรยานให้เดินหน้าแล้วก็ถีบไปในจังหวะที่ไม่ล้มได้ มีหลายคนนะคะต้องใช้เวลาฝึก เป็นอาทิตย์เป็นเดือนหรือเป็นหลายๆเดือนนะคะไม่มีใครสามารถ ฝึกได้ในวันเดียวนะคะเพื่อนๆคะ และก็ จะมีบางคนนะคะที่ล้มเลิกไปเพราะ ต้านแรงเสียดทานไม่ไหวอาจจะเช่นแบบว่าพ่อแม่หรือเพื่อนๆเห็นแล้วก็เราบาดเจ็บถีบแล้วถีบอีกถีบไม่ได้สักทีบาดเจ็บเขาก็จะแบบด้วยความสงสารนะคะด้วยความรัก ก็จะบอกว่า อย่าถีบต่อไปเลยคงจะไม่เหมาะกับเธอแล้วล่ะเพราะว่ามันคงยากสำหรับเธออย่าถีบเลยเดี๋ยวจะเจ็บมากไปกว่านี้เกิดเธอบาดเจ็บสาหัสพิการไปยังไงอย่าถีบอีกเลยนะแล้วเราก็ล้มเลิกไปอย่างเงี้ยก็มีนะคะหลายต่อหลายคนล้มเลิกเพราะเสียงข้างๆหูไปฟังเสียงข้างๆหูแล้วก็เชื่อหรือไม่ก็เกิดความกลัวแล้วก็หยุดไปไม่มีโอกาสถีบจักรยานได้อีกเลย ค่ะแล้วก็ยังมีอีกนะคะอีกกรณีเช่นบางคนนะคะ ถีบแล้วก็ล้มบาดเจ็บเจ็บปวดเจ็บป่วยแขนหักขาหักก็มี นะคะเข้าโรงพยาบาลถีบไม่ได้เป็นปี และแต่พอแผลเขาหาย เขาเกิดความแบบว่าอยากจะถีบจักรยานได้ แล้วกลับมาฝึกใหม่ เขามีประสบการณ์แล้วก็มีทักษะจากการล้มเหลวในครั้งนั้นว่าเขาถีบยังไงมันถึงล้ม เขาใช้ความเร็ว เขาใช้น้ำหนัก ตัวเอียงไปด้านไหน ถือแฮนด์ยังไง จับแฮนด์ยังไงมันถึงล้ม เขามีประสบการณ์แล้วนะคะ เขาก็เลยนำมาปรับใช้ ทำให้เขาถีบจักรยานได้ และเขาก็ฝึกฝึก จนณถึงวันนี้นะคะ เขาถีบจักรยานได้ปลอเลย เป็นยังไงคะ เข้าเรื่องของเราเลยดีกว่านะคะว่า ทำไมหน่อยถึงพูดว่า จะเอาผัวต่างชาติไม่ว่าชาติใดก็ช่างนะคะ ต้องกล้าเจ็บก็เพราะว่าเราจะโดนแรงเสียดทาน ก่อนที่เราจะออกจาก comfort zone ได้นี้นะคะ เพื่อนๆคะเราจะโดนเพื่อนๆรอบข้าง เช่นหนึ่งนะคะ คุณจะโดนเลยเพื่อนๆรอบข้างเนี่ยเขาอาจจะนินทาคุณว่าเฮ้ยอยากรวยทางลัดดูซิไปหาผัวต่างชาติ พอคุณได้ยินแล้วคุณก็ห่อเหี่ยว แล้วก็ล้มเลิกกลัวจะเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเอาผัวต่างชาตินะคะ คุณต้องกล้าเจ็บตัดเพื่อนๆเหล่านั้นนะคะ แล้วหาวิธีการเดินหน้าต่อไป ค่ะ ข้อ 2 เป็นอีกข้อหนึ่งที่คุณอาจจะต้องล้มเลิก แล้วก็ไม่กล้าออกจาก comfort zone เช่นคำบอกเล่าของพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่รักคุณใช่ไหมคะ รักคุณมาก กลัวว่าคุณจะเป็นอันตราย เกิดคุณไปต่างชาติแล้วโดนหลอก หรือไม่ไปได้ผัวไม่ดี ต่างชาติอาจจะเป็นคนไม่ดี หลอกคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นห่วงคุณ เขาก็เลยขอร้องให้คุณล้มเลิก อย่าเลยอยู่กับแม่นี่แหละไม่ต้องเอาก็ได้ผัวต่างชาติ ผัวอะไรก็ไม่ต้องเอาอยู่กับแม่นี่แหละเป็นโสดไปจนตาย ก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลย แต่จนไปจนตายค่ะ เพราะว่าหน่อยก็โดนเหมือนกันนะคะ เนี่ยแม่ของหน่อยเขาเป็นห่วงมากนะคะ บอกให้หน่อยนี่ล้มเลิกเลย อย่าไปคิดเลย คนอื่นเขาอยู่กันจนโสดจน แก่เขาเลี้ยงลูกไปจนแก่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย โอ้โหถ้าหน่อยเชื่อแม่นะคะ วันก็คงจะไม่มีวันนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ค่ะ แล้วยังมีอีกนะคะ แล้วยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือข้อ 3 อันนี้อันตรายสุดเลยค่ะ อันนี้หน่อยก็โดนเหมือนกัน โดนเฉี่ยวฉุดออกข้างทางก็มีค่ะ เกือบเป้าหมายของหน่อยเลือนลางไปเพราะ ผู้ชายไทยค่ะ มันเป็นภาษาเดียวกัน เราฟังเขาแล้วเราอ่อนโอนตามเขานะคะ เช่นโอ้ ผู้ชายอาจจะเข้ามาแบบชอบเรา หรือเราอาจจะชอบเขานิดๆ ฟังไปฟังมาแล้ว อยู่กับเธอก็ได้ ไม่ต้องเป็นต้องจะไปหาผัวต่างชาติเลย แล้วก็มีชีวิตที่แบบว่าอยู่ไปเรื่อยๆ คงจะไม่จนแล้วก็ไม่รวย ก็คงจะอยู่ได้อะไรเงี้ย โอ้ฟังไปมากๆ เกือบแพ้วออกข้างทางเหมือนกันค่ะ แต่ด้วยความที่หน่อยแน่วแน่และมุ่งหวังว่าไม่ได้ฉันต้องเอาผัวต่างชาติและฉันต้องรวย ทุกอย่างนะคะ ที่มันจะเป็นแรงต้านหรืออุปสรรคทั้งหลายเหล่านั้นนะคะ หน่อยสามารถตัดออกไปแล้วก็ทิ้งมุ่งหน้าเดินต่อไปนะคะ และแล้วในที่สุดนะคะ หน่อยก็ได้เจอกับผัวต่างชาติ ในอายุ 42 ปีค่ะ ไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วจนเกินไปค่ะ เพื่อนๆคะ ณ วันนี้ที่หน่อยสามารถออกมาพูดมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังเนี่ย คือหน่อยได้แล้วประสบผลสำเร็จแล้วนะคะ ได้มีอิสรภาพทางการเงินแล้วนะคะ อาจจะไม่รวยมาก แต่หน่อยสามารถมีความรู้สึกว่าอิ่มฟูเพียงพอ แล้วก็รู้สึกมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยไปตลอดชีวิต แค่นี้ค่ะ สิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เคยลำบากลำบนล้มลุกคลุกคลานในชีวิต มาแล้วนะคะ แล้ววันนี้ได้ประสบแล้ว ได้มีความสุขแล้ว ก็เลยอยากจะแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ อยากจะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆว่าอย่าหยุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเป้าหมายแล้ว ว่าเลือกที่จะเอาผัวต่างชาติ ไม่ว่าจะชาติใด ไม่ว่าจะเป็นฝรั่ง ญี่ปุ่น จีน เกาหลี หรือชาติใดนะคะ ที่จะมีศักยภาพการเงินสูงกว่าประเทศของเรานะคะ ให้เลือกเดินหน้าหาวิธีการอย่าหยุดค่ะ อย่าหยุดนะคะ อย่าเขวออกข้างทาง รับรองค่ะเพื่อนๆค่ะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอน ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบค่ะ